ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พ่อพ่อแม่ทั้งหลายนะครับ วันนี้มาสูบน้ำใส่มะลิครับ นี่ครับ กำลังสูบน้ำใส่มะลินะครับ นี่ครับ บ่อน้ำหลังบ้านนะครับ นี่ครับ เครื่องคูโบต้าอย่างดีนะครับ สูบน้ำใส่มะลินำกันครับ นี่ครับ ฝนมันบ่ตกนะครับ นี่ บ่อหลังบ้านก็ใหญ่อยู่ลึกอยู่ครับ ครับ นี่ สวนมะลิ ป่ามะลิของเรา นี่เด้อครับ นี่ใส่ท่อยาวๆ นี่ครับ ใส่สายน้ำหยด ให้น้ำ นี่ครับ เบิ่งสวนมะลิแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ดอกก็บ่ค่อยออกดีปานใดครับ หรือว่ามันนี่เป็นช่วงเขาช่วงฤดูหนาวแล้วมันดอกบ่ค่อยออกครับ ตอนนี้ก็เลยต้องมาบำรุงดินใส่ปุ๋ยนี่ครับ เม็ดปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดยอดตัดกิ่งมันครับ แต่งกิ่งมันให้มันออกใหม่ครับ มาถากหญ้าถากหยังให้มันสะอาดจักหน่อยหนึ่งครับ ที่ได้บ่ต้องรกปานใดนะครับ สายน้ำหยด สายน้ำหยด นี่ น้ำโป่งปิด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  หยดปิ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 ด ราคาช่วงนี้ก็ได้ประมาณกิโลละประมาณ 200 100 200 นี่นะครับ ราคาก็บ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้ แค่นี้ครับ ดอกมันบ่ค่อยออก มันก็เลยราคาบ่ค่อยดีปานใด ก็น่าจะปีใหม่พู้นล่ะครับ ราคาน่าจะขึ้น ประมาณกิโลละ 500 แต่ช่วงนี้บำรุงไปก่อนครับ บำรุงให้น้ำให้หยัง แล้วก็ใส่ปุ๋ย ถากหญ้าครับ แล้วก็มาเบิ่งสายน้ำ ใส่หม่องใดขาด หม่องใดรั่วก็ต่อใหม่ นี่ครับ คนเก็บมะลิ นี่ คนเก็บมะลิครับ เก็บไป เก็บ ตอนนี้ช่วงนี้สะสมเล็กสะสมน้อยครับ ดอกมันบ่ค่อยออกปานใด ดอกบ่ค่อยมี ใกล้หน้าหนาวแล้วบ่ค่อยออก เบิ่งท่อน้ำว่าหยัง ไหลบ่ไหล หม่องรั่วก็รั่วแฮงๆ น้ำก็ได้ รั่ว นี่ครับ มันรั่ว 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 มันบ่ได้หยด หม่องใดรั่วก็น้ำก็หลาย ขังหลาย นี่มันรั่วครับ น้ำมันเลยขังหลายกว่าเขา นี่ครับ ประมาณ ปลูกประมาณ 500 ต้นกว่าๆ นี่ครับ ประมาณ 500 ต้นนี่แหละ 500 กว่าๆ นี่แหละครับ ข้างๆ ก็เป็นป่ากล้วย ปลูกกล้วย ปลูกหยังไปกินนำครับ นี่ครับ กล้วย ป่ากล้วยป่าหยังครับ ปลูกเลาะข้างเลาะเอวไป นี่แหละครับ บ้านนอกของเรามันก็ปลูกไว้จั่งซี้แหละครับ เพราะว่าได้อยู่ได้กินครับ กล้วยบ่ต้องไปซื้อเขา ซื้อเขาก็แพง หวีหนึ่งก็ 40 บาท 50 บาท สู้เรามาปลูกไว้ข้างๆ เลาะแอว เลาะที่เลาะแดนเราก็ปลูกไว้ครับ นี่ก็บ่มีที่ปลูก นี่ครับ ป่ากล้วย เบิ่งสองเฒ่า สองเฒ่าย่างเลาะเบิ่งป่ามะลิ สาว เขาเอิ้นว่า มีแต่สาวสวนแตง เขาก็เรียกว่านี่สาวสวนป่ามะลิ เพิ่นว่า <laughs> สาวป่ามะลิ สาวป่ามะลิ สูบน้ำจากชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ น้ำมันจะอีทั่ว ให้มันซึมเข้าไปกินดินเนาะ จะได้ชุ่มชื้นหลายมื้อ นะ ไปเบิ่งครับ ว่าแม่เก็บมะลิได้หลายปานใดละ ไปเบิ่งดูแม่ หลาย ได้หลายยัง
ได้ครึ่งโล
ครึ่งโล นี่ครับ
มันเพิ่งออก
ไหนมาเบิ่งดู นี่ครับ นี่ครึ่งโลครับ มะลิ ครับ ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
400
ตอนนี้โลละ 400 ครับ แต่ว่ามะลิบ่มีครับ มันบ่ค่อยออกครับ เก็บสะสมใส่อัดช่องฟรีซไว้ บ่ายๆ แลงๆ เขาก็มารับเอาครับ มื้อนี้ได้โลละ 400 แต่มะลิได้น้อยเดียว ได้ครึ่งหนึ่ง นี่ มาเบิ่งมันครับ มัน เฮ้ย เขานี่เขาว่ามันหยังเนี่ย มันอ่อนครับ มันอ่อน บ้านพี่น้องมีบ่เนาะ มันอ่อนครับเนี่ย นี่ครับ ป่ามันอ่อนครับ นี่ครับ ป่ามันอ่อนครับ ปลูกไว้กินครับ ปลูกไว้นิดๆ หน่อยๆ ก็นี่ครับ ป่ามันอ่อน เขาเรียกมันอ่อนบ่ แต่ว่าหม่องอื่น แถวอื่นบ่รู้ว่าเขาสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่แถวนี้เขาเอิ้นว่ามันอ่อนครับ บางหัวก็ประมาณส่ำไข่นี่แหละครับ นี่ปลูกไปเฮ็ดไปกินไปครับ นี่ก็บักอึครับเนี่ย ปลูกบักอึ เจ้าบักอึ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เอา บ่ายๆ ว่าสิมาเบิ่งไอ้ปลา จักอีมีบ่มีปลาบ่เลย นี่นะ หลังบ้านครับนี่ สูบน้ำไว้ เฮ็ดบ่อไว้ สูบน้ำเอาไปรดน้ำมื้อนี้ครับ นี่บ่อนี่ลึกเติบเลยครับ ปลาน่าสิมีอยู่ครับ นี่ครับ เครื่องคูโบต้าอย่างดี ต้นมันอ่อน อันนี้ก็ขนุนนะครับ นี่ต้นขนุน ใหญ่แล้ว ขนุนครับ ทองดี พันธุ์ทองดี ทองดีครับ ขนุนต้นนี้ ฮะ
เดี๋ยวน้ำแม่ลงไม่ได้ เอากระบวยไปตัก
ครับ ครับ
ตั้งไว้อันหนึ่งให้มันขึ้น เดี๋ยวแม่จะไปดูอีก
นี่แหละครับ ป่ามะลิ ป่ามะลิ นี่ก็ป่ามันอ่อน มันอ่อน ครับ จั่งใดก็ขอฝากช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องห่อข้าวใหญ่ Channel นะครับ จะได้มีกำลังใจถ่ายอันนู้นถ่ายอันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ